เราหมักไก่เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะทิ้งอันนี้ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำซอสที่เอาไว้ราดกับไก่กันไป ทำน้ำซอส ใส่น้ำมันนิดเดียวพอ เอากระเทียมลงมาผัดนะฮะ อู้ เราจะใช้เป็นซอสพริกนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำผึ้งลงไปนิดนึง อ่า เผ็ดจัง อืม ไม่เร็วไม่เร็ว เดี๋ยวเอาซอสเนี่ยพักไว้แล้วเดี๋ยวเราไปทำไก่กันต่อนะฮะ ทีนี้จะตอกไข่ใส่ลงไป หมดเลย โดนแม่ด่าแน่ๆ เดี๋ยวซื้อคืนให้นะ ไม่โหลดยังไม่หมด โอ้ยยังกับไก่ เค เอฟ ซี สี นี่ฮะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้เลย น่ากินเปล่า ก็แอบน่ากินอยู่นะ นี่ ได้แล้ว น่ากินไหม ดูดิ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ชิมแล้วนะครับ อุ้ย น่ากินจัง อร่อยอะทุกคน อร่อยมากเลย ถ้าสมมติว่ามันใส่ซอสแบบ ซอสพริกของอันเนี้ยมันจะเผ็ดเว้ย ก็เลยใส่พวก เครื่องปรุงตามที่ใส่ไปตามที่เห็นอะแล้วมันก็ ใช้ได้เลยอะแบบ ใช้ได้เลยอะหวานๆเผ็ดๆ คือตอนแรกจะบอกว่าจะใช้ไอโกชูจังใช่ปะที่มันเป็นซอสเกาหลีอะ แต่ว่า สั่งไปแล้วเว้ย แล้วคือคือตอนแรกจะสั่งใช่ไหม แล้วแต่ละร้านคือแบบหมดแล้วแบบของขึ้นราคานู่นนี่นั่น จนได้มาสั่งร้านหนึ่ง แล้วก็ปรากฏว่าไม่รู้เขาไม่มีของหรือยังไงก็เลย cancel ไปเสร็จแล้วก็เลยต้องมาคิดหาวิธีทำซอสเองเว้ย ซึ่งคือก็วนอยู่หลายเว็บอยู่นะ คือมันไม่มีซอสเฉพาะเจาะจงว่ามันต้องเป็นซอสที่เอาไว้ราดกับไก่ที่มันทำให้แบบเหมือนไก่เกาหลีอะไรเงี้ย อืม ก็เลย ลองมาปรับปรับดูตามเว็บโน้นเว็บนี้ จนได้มาเป็นอย่างนี้นะฮะ อร่อยอะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำอาหารอร่อยขนาดนี้มาก่อน แล้วก็มีนี่หัวไชเท้าดองฮะ ดองมาสองอาทิตย์ละ นี่ ชิมกันดีกว่า ยังกรอบอยู่เลย แต่อันนี้แอบจืดไปนิดนึงครับ เพราะว่า น่าจะใส่น้ำเยอะไปแหละ ดูดิ น้ำมันแบบท่วมเลยอะ จริงๆมันไม่ต้องใส่น้ำเยอะขนาดเนี้ย แต่ว่าก็โอเคนะ กินได้ จริงๆเมนูเนี้ยมันต้องทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเว้ย แต่คือแบบ เพราะไอ้ซอสโกชูจังเนี่ยแหละ มันก็เลย ต้องรอว่าเขาจะส่งไม่ส่งสรุปก็คือแบบแคนเซิลไป ก็เลยได้มาลงคลิปในอาทิตย์นี้เนาะ ถือว่า โอ้โห ประสบความสำเร็จมาก แต่ว่าเดี๋ยวต้องเหลือ ไก่ไว้ให้แม่ชิมหน่อย เพราะว่าใช้น้ำมันนางเยอะมาก ใช้แบบ ขวด ขวด ขวดหนึ่งเลยมั้ง ขวดกว่าๆเลยอะ
ปัญหาอะไรก็แค่เดินวนรอบๆป้อมตัวเองนะครับ ถ้าสู้ในโซนป้อมเดี๋ยวนี้ อ่ารอบนี้อินเสเนียได้ อาโปรีบรีบเชนสักตัวหนึ่งไม่งั้นจะโดนฝูงคีบเชนลุมตืบ